สวัสดีครับวันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2568 ของบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปความคืบหน้า ในการก่อสร้างทางด่วนที่เรียกว่า N1 นะครับเรียกว่าทางพิเศษฉลองรัชวงแหวนรอบนอกกรุงเทพด้านตะวันออก นะครับซึ่ง ถ้า FC นึกถึงวิ่งบนถนนเกษตรตัดใหม่ก็แล้วกัน นะครับก็จะเห็นมีเสาตอหม้อ นะครับที่เขา ทำไว้ตรงเกาะกลาง นะซึ่งก็ทำไม่นานแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่เห็นว่าจะ ก่อสร้างอะไรนะครับซึ่งในปี 2569 นี้ก็ ใกล้เคียงความเป็นจริงขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็มีแนวโน้มสูงนะครับว่าทางการทางพิเศษเนี่ยจะยื่น โครงการนี้ให้ครม.พิจารณาแล้วก็ จะเข้าบรรจุในแผนงบประมาณปี 2569 นะครับซึ่ง วงเงินก็ประมาณสัก 10,000-20,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับ แต่ว่าในส่วนของ วงเงินหรือว่าการพิจารณาเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่า จุด การขึ้นลงเนี่ยก็อยากให้ FC นึกถึงจุดเริ่มต้นเอาตรงตึก RS ก็แล้วกันนะครับ โอเควิ่งจาก ตึก RS ออกไปนอกเมืองทางทิศตะวันออกวิ่งไปจนบรรจบกับ ถนนวงแหวนมอเตอร์เวย์ตะวันออกนั่นนะฮะ ซึ่ง ก็จะใกล้ๆกับแฟชั่นไอแลนด์ก็แล้วกันระยะทางก็ประมาณ11กิโลเมตรกว่าๆนะครับ โดยความพิเศษของการก่อสร้างทางด่วนสายนี้ก็ จะสร้างคู่ไปกับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล ซึ่งจะว่าดีก็ดีจะว่าเสียก็เสียเนี่ยเพราะว่า ถ้าสร้างอันไหนก่อนแล้วมันก็จะก็เรียกประดักประเดิดนะฮะแต่ว่าถ้าสร้างคู่กันไปเลยเนี่ยมันก็จะ ไม่ต้องมา ประดักประเดิดนะครับซึ่งจุดดีก็อาจจะเป็นจุดเสียจุดเสียก็อาจจะเป็นจุดดีตรงนี้นะฮะก็ว่ากันไปแต่ว่า ก็มีแนวโน้มเช่นกันว่าสายสีน้ำตาลเนี่ยก็จะอนุมัติในปี 2569 นี้เช่นกัน นะครับคราวนี้ก็พามาดูรูปแบบการก่อสร้างนะครับก็จะเห็นว่า มีการ สร้างคู่ไปกับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลระบบโมโนเรล นะครับก็สวยงาม ครับตามภาพนี้ก็จะเป็นภาพจำลองนะหากมีการสร้างตรงบริเวณแถวๆตลาดปัฐวิกรณ์ นะครับซึ่งตรงนั้นจะมี ห้างแกรนด์สปอร์ตอยู่นะครับ FC ที่วิ่งผ่านตรงนั้นให้นึกถึงตลาดปัตตวิกรกับ ห้างแกรนด์สปอร์ตนะครับก็จะเห็นรูปแบบในการก่อสร้างรถไฟฟ้าโมโนเรลสีน้ำตาล นะครับกับทางด่วน N2 เนี่ยนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ